พร้อมเด้อขอบคุณกับเขาวกับน้ำครับผม
เกิดเหตุครับพี่น้อง เกิดเหตุก็คือ
เพื่อนเอาอย่างว่าให้ก่อน
ไม่พระเอกบ่
หนึ่งไก่ครับ
หนึ่งไก่
ดังครับอ่าอันนี้ครับ
ครับ
อ๋อไก่ต้มได้ไหมฮะ
เจอกับคุณอาครับ เดี๋ยว
เอาว่าให้เจ้าพระเอกบ่ครับ
ไม่
คอนวอยผมมีหาสิบคนนี่แหละ
ไม่นางเอกบ่ดังครับไม่พระเอกบ่ดังครับ ดังแล้วมันหอนครับเดี๋ยวเกิดเหตุ
เออพ่อใหญ่พ่อใหญ่แล้วก็จะกินด้วยกันแล้วว่ะ
เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งแบบสด
อ่ะไหนไหนเช็คเช็คเช็คดูเช็คดู
เช็ควันสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องชาวอำเภอพะยืน บักไก่เรียนเคียงพี่น้องทางจังหวัดชัยภูมิ หลายหม่องหลายบอนไก่สถานที่ณแห่งนี้นะครับขออนุญาตทดสอบลองเสียงลองไม้ครับ test one หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม ท่านไหนลองครับบอกซื่อๆครับ
เวลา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 รับรางวัลแล้วก็ เอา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 จูนดิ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 พูดดังๆดิพูดดังกว่านี้ได้ไหม เออดีนั่นอันนั้นนั่นนั่นคือดีนะอันนั้นอันนั้นคือดี เอามาดูตรงนี้ตรงว่าถ้าเขาตอนลองใช่ไหมหนูเดินอ้อมมานี่เลย บอกบอกแก้ก่อนเอาไว้เอาเอามานี่ บางทีถ้าไปตรงนี้มันก็จะวีบเลย ถ้าถ้าถ้าตรงนี้จะวีบ ตรงนี้ก็ นิดหน่อย ถ้าถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยดี ในช่องเนี้ยเออ
ๆเกิดอาการนะครับ ไม่หอนบ่ครับ
ครับ อันหลายคนก็ว่าซื้อมาแตลาดหมาบ่บ่เด้ครับ
บอก
เออ
ซื้อมาแตลาดคนนี่ล่ะแต่ว่า
ไม่ ไม่ ไม่มันหอนแบบไหน
<laughs> เสียงยังแต่บ่มีพี่น้อง เออ
อันนี้เกิดอาการนะครับ ไม่ไม่เป็นยังครับ ไม่จูดี้
เอาไปเอาเอาไปจูดี้เอาไปจูดี้ ไหนลองพูด ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้จูนพูดครับอาจารย์ทำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ นางเอกจุลวิการค่ะมือนี้มาลองไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
อ่ะให้มันหอดร้อย
สิบ เอ็ด
เออเอา
สิบสอง
เวลารับรางวัลไปรับตัวโนนเลย ไอ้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 เฉพาะของจูนใช่ไหมครับอาจารย์ทอง อ่ะน้องจูนพูดได้เลยลูก
สิบสาม ต่อต่อ สิบสี่สิบห้า
เดี๋ยววันนี้จะให้นางเอกกับพระเอกลอง check sound นะครับ
ครับ
อ่าประกาศผู้ใดสนใจรถแห่นะครับเด้ออ่ารถแห่ของพระเอกเข้ากันตอนนี้เปิดทำการแล้วเนาะ
ครับผม
อ่า อ่าราคาเป็นกันเองได้แจ้งอ่าพิเศษสุดผู้ใดที่มาในงานมือนี้อ่าจ้างปุ๊บเขาสิลดทันทีครับพี่น้อง
ครับ
อ่าลดเขาสิลดทันทีเลยอ่าตอนนี้คิวกับประมาณแปดสิบคิวแล้วมันบอก
แปดสิบคิวรับอยู่สองคิวครับ
อ่าพี่น้องติดต่อหลังเวทีได้เลยครับว่าผู้ใดมาจ้างมือนี้เห็นตัวเป็นของพระเอกน้ำ
ฉีดฉีดตอนตอนนี้มันบ่ทันได้หอนครับตอนมี
ดนตรีใช่ไหม
ดนตรีครับมี
อ่าเดี๋ยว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 จะให้ลองดนตรีด้วย
พร้อม เออ
ขอบคุณในมะขามเทศพระท่านพระเอกเรื่องเพิ่นว่า อ่าเพิ่นเอามาให้น้ำนะครับ ของแท้บริสยา
ผมกับสิพนมมือได้ป่ะนี่
สาธุ
โอ้ มะขามเทศ
เอาไม้เว้าไม้นะครับเว้าไม้นะครับ
เออ เออ อัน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 นี้มะขามยังก็ครับ
ขามเทศ
เทศมาได้ไหน วันนี้เขาเด็กพระเอกเช็คเศร้านะครับเช็คเศร้าพระเอกเช็ค
โอ้ยยังว่ารอปภ
เซ็กซ่าเพลงหยังครับ
บ่รู้ครับเสียงยังสิต้องร้องเพลงหยังครับ
Happy Birthday
โอ้อยู
เอ่ อมื้อนี้งานวันเกิดนางเอกแจนเด้อครับมื้อนี้ก็จัดใหญ่บ่ครับมื้อนี้จัดใหญ่
มื้อมื้อนี้เราจ้างมาบ่ครับ
แม่นครับเราเราจ้างมางานวันเกิดโดยเฉพาะ
วันเกิดมื้อนี้จ้างหมอลำมาเริ่มเลย
แม่นครับผม
แม่นหมดบ่เนี่ย
organize โดยพระเอกเจมส์ครับ
อ่า
ส่วนตัวเราพายางเบิ่งแล้วพระเอกเจมส์เป็นคน
หมดหลายดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับงบห้าสิบสองครับ
ห้าสิบสองล้าน
ห้าสิบสองบาท
โอเคครับผม
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ขอบคุณ มะขามเทศนะครับเด้อ
เออ
ขอบคุณได้หลายครับ
นั่งเสาได้นั่งเสาได้ทำท่านั่งเสานะ บ่ต้องเบิ่งกล้องครับ
โอ้ โอ้
เศร้าเพลงอย่างนี้เพิ่นสิพาเศร้าเพลงอย่าง
ไออยู่เรื่อยนี่แหม
มันเป็นช่วงปลายแล้วเดี๋ยวก็หายแล้วประมาณสองวันหาย
หายไป
หมายหมายว่าหายไปป่วยอีกอะ
หายไปเลยไม่ได้หรอก
<coughs> แต่ว่าลมเข้ามันก็คันลมเข้ามันก็คันนะมันจะไอตลอดเวลา
เรามันอาชีพใช้เสียงอะ ยิ่งต้องดูแล
หมายถึงเลือกตั้งอะไรครับใช้เสียง
เบอร์ห้า
อ่ะ
One two two check check one two. Check one two two. Oh check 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 check.
น้องอยู่ไปตัวได้ดังที่ไหน ของใคร ไม่ใช่ ของใคร ไหนไหนของใคร เอาบริการเขาขี่ขี่เพลงไหม ตัวนี้เปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวขีดตัวนี้ก่อนก็ได้ขีดก่อนมันจะได้รู้ว่า โอ้เวียนเราเราเงินเราเงินไหล
ผมสื่อสารมาสำรองไว้แล้ว
ฮะเอาตัวนี้เปลี่ยนเลย เอาเปลี่ยนเลยเป็นเราเปลี่ยนปัญหามันเกิดจากเจ้าเดี๋ยวนี้เนี่ย ไอ้ไงต้องต้องเสียบที่ ไอ้ต้องร้องอยู่ไหน
ตัวเก่ามากเลย
เปลี่ยนหรือยัง อันนี้แหละแสดงมันแสดงอาการแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 ต้นที่กี่ชิ้นเนี่ยนี่ เดี๋ยวค่อยกี่พอหนังมั้ง ฮะ
ปวดหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่คือปกติเรามันมันได้ยินอยู่ แต่คือเขาบ่ได้มาเช็คสิไงเข้าใจว่าคือเขาเปิดคือเขาขับรถน่ะ
เอาฟังใส่หูน่ะคือได้ยินเลย
อืมคือเขาเปิดเพลงในรถน่ะเข้าใจว่า เมื่อใดที่ตู่บ่เปิดเพลงในรถตู่ฟังแต่เสียงรถ มันเป็นไปสิได้ยินเด้เข้าใจว่า เวลาเช็คก็ต้องเช็คสั่นน่ะ เสียงโอเคอยู่นะ มันหอนมันหอนมันหลาย หอนซุมือเลยบ่
Two.
มันคือสิมากหมาแต่ว่า เดี๋ยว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 พอเบิ่งให้ อาจจะ ติดนิดๆหน่อยๆก็พอ มันไม่มันมีโอกาสสิบเลยแล้วนู่นน่ะ ว่าเอาใส่งานบ่ต้องไปซีเรียส ครับ ของใส่งาน แต่บ่มีมันเฮาก็บ่ได้เงินแค่นั้น เอาอีหลี ก็คือรถน่ะเฮาขี่ขี่บ่มือ อันนี้บ่เป็นนั่นบ่ ยังไม่เป็นอ่ะ ถ้าเป็นมันไม่เป็นอ่ะ
ดังโคกคาก
เปิดแล้ว เปิดแล้วหรือว่าเขาปิดทางโน้น
One two
ไม่ปิดนะ เขาก็เปิดนะ ของตัวเองแหละ
Check check one two two.
ในใน เวลาเจ้าของลองน่ะได้ยินเสียงเจ้าของบ่ ได้ยินนนบ่ โอเคอยู่นบ่
ก็ดังเลยแหละครับ
หืม บางเทีมันดังบางเทีมันบ่ดัง บางทีล่ะเดี๋ยวค่อยมีเวลาค่อยเปลี่ยนก็ได้มันก่อนอันนี้ก่อนอันนี้คือไม่ดัง เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มา จังซี่แล้วล่ะบ่แม่นล็อกเนาะ
<laughs> ไม่ก็มากไป
เดี๋ยว <laughs> อืม แค่นั้นล่ะว่าแต่เวลาเสาใส่กับปิดน้ำ อย่าเว้าพื้นคนเขาสิได้ยิน อ่ะเอาโอเคแล้วไปดนตรีเอาอ่ะ
โอ้
เมื่อยบ่ครับ
เมื่อยแล้ว
อัน lighting เพิ่นก็บ่บ่คือบ่คิดสิเปิดไฟสีอื่นให้เราแหน่เนาะ คือบ่เปิดไฟสีแดง
เพิ่นมักสีนี้
หน้าก็เลยแดงเบิด
คือคนเป็นไข้
ปกติหน้าหน้าดำ
พุ่นแหล้ว ต่อของบ่ทันแล้วอยู่ ลงไปก่อนดีกว่ามั้ง ปัดออกแหน่เด้อเขามาซีให้ดีๆเนาะ
เอามือนี่ ไอ้บาท
มาไปงานที่อุบล
อันนี้ที่ไหนอ่ะ
ขอนแก่น
อ้าวพ่อเอาพ่อมาขอนแก่น พ่อมาขอนแก่นเลยนะ
ขอนแก่น
โอ้เดี๋ยวพี่บาทมาไหมเนี่ย คือไหวไหว ไหว
โอ้ยระดับจูน
เหนื่อย โอ้เหนื่อย เหนื่อยแล้ว
สวด
โอ้
สวด
โอ้
พนมมือจูน
พี่พระเอก
เพราะว่าสวดแล้ว อาจารย์มันคือบ่เล่นดนตรีจักเทื่อ
เพิ่นต่อสายหยังบ่ทันแล้วอยู่ เราน่ะมานั่งเฮ็ดหยังซั้นเดะ เพิ่นบ่ทันแล้วอยู่ ยังไม่แล้วหรอก
เหมือนเราโดนทอดทิ้งเลย
เออ
โอ้ย
หนูพยายามทำเสียงให้แบบว่ามีเสียงตลอดเวลาถ้าสมมติว่าจะนอนแล้วตื่นขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องขึ้นมาใช้เสียงแต่บางทีมันก็ทำยาก
ไปโฟนกิจกรรมก่อนดีกว่า ระหว่างที่รอ
ใช่ มีประโยชน์กว่ามานั่ง
เอาฝากนะครับ ฝากนะ
ฝากด้วยครับ ยาดีคอเจนสองแผง
โอเคครับ
ฝากด้วยครับ
เอาอะไร
ยาดมตาหงไทย
โอเคโอเค ฝากแล้วนะ